เราว่าการบ้านวันนี้ก็
เหนื่อยมากกว่านี้แบบการบ้านแบบ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เออ น่ากินน้องมึง
มึงมึงเด็กใหม่ เด็กใหม่
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
แกแกเด็กใหม่เป็นไง ได้ปะ ได้อยู่
หืมเห็นแอบยิ้มให้กันด้วยแหละ
มี something อะไรกันหรือเปล่า
บ้า
เฮ้ย
ป่ะพวกแกได้เวลาเข้าเรียนละ
ไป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 
อ่ะนักเรียนนี่ก็หมดเวลาแล้ว อาทิตย์หน้าอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์มาทำงานนะ ถ้างั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ล่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู พวกแกเอาไงงานเราอะ
เราจะไปซื้อของกันวันไหนดี
วันเสาร์ไหม
พวกแกว่างไหมล่ะ
ว่าง แต่ว่ากลุ่มเรามันขาดอีกคนนึงไง
อืมชานนท์ก็มาไม่ได้นะ
ใช่ใช่นนท์มันกักตัวอยู่ช่วงนี้
พวกแกเราเชื่อเลยนะกลุ่มพวกแกครบยัง
ยัง
ยังเลยอ่ะ
งั้นเราขออยู่ด้วยได้ปะ
อืมงั้นก็ได้
โอเค
สรุปว่าพวกเราจะไปซื้อของกันวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เราไปด้วย
โอเคงั้นวันเสาร์ประมาณแปดโมงครึ่งออกมาเจอกันที่บ้านเจ้าจ๋านะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปรับโอเล่เองเพราะว่าเรารู้จักบ้านโอเล่อยู่
โอเค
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 ไม่ได้ เรามีอะไรจะบอก
คือพวกเราสองคนกำลังคบกันอยู่อ่ะ ใช่ใช่ใช่เราคบกันอยู่
ทำไมแกถึงทำหน้าแบบนั้น
เราว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนไปว่ะแกคิดว่ายังไง
ทำไมแกถึงมาแบบนั้น
ช่วงนี้นะเราทักไปมันก็ไม่ตอบโทรไปมันก็ไม่รับ แล้วเราก็เห็นมันอยู่กับจันบ่อยๆด้วย
เขาอาจไม่ว่างหรือเปล่า หรือเขาไปทำงานกันแบบเนี้ย
แกคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เอองั้นเราดูก่อนก็ได้
โคตรน่ารักเลยจริงแม่งน่ารักที่หายเลยเพื่อน
นี่มันอะไรกัน พวกแกทำอะไร
ก็แค่นั่งคุยกันปะ
พวกแกสองคนแอบนัดเจอกันแอบคุยกันคิดว่าเราไม่รู้เหรอ
เออแล้วทำไมล่ะ
พวกแกยังเห็นเราเป็นเพื่อนอยู่ปะ
แกมันน่าเบื่อ แกงี่เง่า แกน่ารำคาญเราทนแกไม่ได้แล้วเราเลิกกันเถอะ
เออ เลิกก็เลิก
จริงคือเธอรักใครคน มากกว่าฉัน เราอาจเคยรักกัน แต่เธอคงไม่ได้รักกัน
แกเป็นไรทำไมถึงร้องไห้
แกมันทิ้งเราแล้ว มันบอกเลิกเรา
แกจะไปสนใจผู้ชายแบบนั้นทำไม อย่างน้อยแกก็ยังเหลือเราแล้วก็เพื่อนอีกหลายๆคน
แก
ฮะ
สรุปแกกับมันนี่ยังไงกัน
ก็แค่เพื่อนกัน
เพื่อนกันเขาทำแบบนี้เหรอ
เอาก็เพื่อนกันมันทำแบบนี้ไม่ได้เหรอ
เพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้นะเว้ยแกเข้าใจไหม
มันก็แค่เพื่อนกันว่าแกจะคิดอะไรมากเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะเราเห็นมันไม่ใช่
เราเบื่อว่ะเฮีย เราโคตรเบื่อแกเลยแกแม่งงี่เง่าว่ะเราเลิกกันเถอะ ไม่เป็นไรนะแก
แกเป็นอะไร มันทิ้งแกไปหาคนใหม่ใช่ไหม
ใช่ มันทิ้งเราไปมีคนอื่น เราน่าจะเชื่อแกตั้งแต่ตอนนั้น เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะ ยังไงแกก็ยังเป็นเพื่อนพวกเราเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออย่าเศร้าไปเลย
เข้าไปใกล้
ไปพวกแกอย่าเศร้าเลยไปกินหมูกระทะกัน
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เฮ้ยจ๋าเลี้ยงว่ะ
เสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ
ก็ทำ
แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป